อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีน้ำมันเด็กร่อนสามครับ กรวยพร้อมสายยางครับที่ต่อตรงเรียบร้อยแล้ว ประแจบล็อกตัวใหญ่ครับ ประแจบล็อกตัวเล็กครับ ต่อตรงบล็อกครับเล็กและใหญ่ครับ หัวบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่หัวบล็อกเบอร์สิบสี่ และก็หกเหลี่ยมเบอร์หนึ่งทับสี่ครับ ตำแหน่งที่เราจะทำการไขมีทั้งหมดสามจุดนะครับ จุดแรกครับจุดถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ จุดที่สองเป็นจุดน้ำมันเช็คล้นน้ำมันเกียร์นะครับ หรือน็อตเช็คล้นครับ จุดที่สามครับจุดนี้คือจุดเติมน้ำมันเกียร์ครับ ใช้สำหรับเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป ขั้นตอนแรกครับเราจะทำการ ขันทวนเข็มนาฬิกาครับเพื่อ คลายน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ น้ำมันเกียร์จะออกมาจากจุดถ่ายประมาณนี้ครับ หลังจากเราปล่อยถ่ายน้ำมันจนไหลออกมาหมดแล้ว ก็จะออกรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เราทำการปิดน็อตถ่ายเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ เพื่อทำการเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป จุดต่อมาครับ ทำการคลายน็อตเติมน้ำมันเกียร์ครับโดยการขันทวนเข็มนาฬิกาครับ หัวน็อตก็จะมีสัญลักษณ์ เอส ดับเบิลยู นะครับ สังเกตดีๆครับน็อตคลายน็อตตัวนี้เรียบร้อยครับ ทำการตั้งกรวย ให้สูงครับ ให้เหมาะกับการที่น้ำมันจะไหลลงไปเติมครับ โดยที่ปลายสายครับเสียบเข้ารูเติมน้ำมันเกียร์ หลังจากที่เราเทน้ำมันเกียร์ใส่ในกรวยครับ น้ำมันเกียร์ก็จะทำการไหลไปตามสายยางครับ เข้ารูเติมน้ำมันเกียร์ โดยที่ผมเติมอยู่ที่ประมาณสี่ลิตรครับ และทำการปิดน็อต ให้เรียบร้อยนะครับ น็อตเติมน้ำมันเกียร์และทำการสตาร์ทรถครับ ทดสอบเกียร์ทุกตำแหน่งครับ ต่อมาครับเราจะทำการเช็คล้น น้ำมันนะครับที่อยู่ในอ่างว่า เยอะเกินไปหรือเปล่าครับ โดยทำการใช้น็อต หัวหกเหลี่ยม เบอร์หนึ่งทับสี่ครับ หลังจากเราคลายน็อตออกก็จะมีน้ำมันในส่วนที่เกินเติมเข้าไปครับล้นออกมาครับ ทำการลอง ถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดน็อตดังเดิมครับ